สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง skrtv กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่คนเดิมเพิ่มเติมความน่ารักของคนดูนั่นเองนะครับผมวันนี้พี่จะมารีเมคการสอนสติกเกอร์นะครับผมอีกครั้งหนึ่งไหนๆพี่ก็สมัครรหัสใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนสติกเกอร์ใหม่ตั้งแต่ขั้นตั้งแต่ทีแรกเลยเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับพี่เคยทำคลิปเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับการทำสติกเกอร์แม่งมั่วมากเลยนะครับแบบมั่วจริงๆนะแบบไม่เห็นเลยแบบเสียงก็ขาดขาดหายหายเนาะแบบหายไปเลยแบบอะไรเงี้ยภาพก็ไม่ชัดเนาะเดี๋ยวพี่ขอทำใหม่กันแล้วกันนะครับผมว่าเสียใจมากเลยนะผมที่พี่ไปทำพอไปย้อนดูคลิปแล้วแบบโอ้ มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเราอะโอเคเดี๋ยวพี่จะมาสอน LOL กับ อีกขั้นหนึ่งของ LOL ก็แล้วกันนะครับผมสติกเกอร์เซตเนี้ยเนี่ย LOL นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผมสติกเกอร์ LOL เป็นสติกเกอร์ที่ง่ายที่สุดนะที่ผมเจอมานะครับแค่เราพิมพ์นะพิมพ์ว่า LOL นะครับผมพิมพ์ไปเลยครับ LOL นะครับผมแล้วก็จะได้สติกเกอร์ทันทีเลยปุ๊บมันจะเด้งให้มาเลยนะครับไม่เชื่อก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมสำหรับใครที่รู้แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอีกขั้นหนึ่งของ LOL นะครับผมมันมีขั้นตอนอีกเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือสติกเกอร์ โอ้ไม่ใช่ oh my god นะอีกอันนึงโอ้ยกดผิดนะขออภัยด้วยนะไอเนี่ย นี่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้แหละแต่ว่า มันง่ายๆนะครับผมแต่เราต้องมีเพื่อนก่อนนะครับเลเวล2ก็ได้3ก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับเลเวล1ก็ทำได้นะรู้สึกแล้วเลเวล2นี่แหละครับก็ เราไปหาเพื่อนเรานะครับผมนี่ครับเพื่อนในเกมนะ คนแรกเลยนะครับผมที่เลเวล3นะครับผม ก็ คลิกสติกเกอร์นี้นะครับแล้วก็หัวเราะ รัวๆเลยครับ พี่ทำประมาณ4ครั้งนะครับผมก็จะเด้งสติกเกอร์ขึ้นมาเลยครับสติกเกอร์เนี่ย อีกขั้นหนึ่งของ LOL นะครับผมก็ได้เลยนะผมเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยครับสติกเกอร์นี้สำหรับใครที่รู้แล้วก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปพี่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมก็นี่เป็นความรู้นะครับให้กับน้องๆนะครับกับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับผมโอเคแล้วก็ oh my god นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสอนทั้งหมดเลยของขั้น oh my god ทั้งหมดนะเพราะว่าพี่ยังทำไม่ได้นะครับผมใครมาประกาศอะไรวะเนี่ย ได้ยินไหมทุกคนประกาศดังลั่นเลยเดี๋ยวผมมาขายอะไรป่านี้ขายแตงกวาแล้วเนี่ย โอเคครับก็ทำแบบนี้นะครับก็จะได้สติกเกอร์ใหม่ทันทีเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ ใครที่โอ้ใจเย็นอย่าเพิ่งเปิดเพลงครับโอ้เฮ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 ้ไปกันใหญ่แล้วกู โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมก็จะได้สติกเกอร์นะครับผมโอเคก็ สำหรับนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆสำหรับพี่ก็แล้วกันนะครับอันนี้กูหัวเราะไม่หยุดเลยสงสัยเมากัญชาแน่เลยเนี่ยแต่พี่ไม่ได้ดูดนะพี่เป็นคนดีโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมไปรับ VIP ด้วยนะครับ2วันสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมไปทำเดี๋ยวพี่สอนดีกว่านะVIP 2วันนะครับได้แน่นอนได้ฟรีนะผมรับได้กันทุกคนเลยนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ทำนะสำหรับใครที่ทำแล้วก็ เดี๋ยวมันก็แจกอีกนะผมเดี๋ยวพี่ไปดูให้ว่าขั้นไหนกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมปีกนี่สวยมากราคา 1,000 เพชรนะครับใน VIP นะผมไปดูกันได้โอเคบ๊ายบาย see you again goodbye จุ๊บๆนะครับผมอย่าลืมจุ๊บๆให้พี่ด้วยโอเคบ๊ายบายนะครับผมรักทุกคนนะครับผม